오빤 강남스타일.
โอ้ยน่าเบื่อเว้ย ทำไมช่วงนี้งานเยอะจังเลยวะ
มันก็จริงเลยนะที่ว่าน่าเบื่อแต่ว่างานค้างเราเยอะเกินไปเราต้องทำให้เสร็จเข้าใจไหม
ก็รู้นะว่าอยากแกล้งคนแต่ในกลุ่มเราจะมีใครน่าแกล้ง
สวัสดีเพื่อน บีนวันนี้มีงานอะไรบ้างอ่ะ คาบสองอ่ะ ส่งประวัติศาสตร์นะหรอมาเล่าหน่อยสิ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
กลับแล้วเด้อพลอยบ๊ายบาย
โอ้ยไม่ไป กลับแล้วกลับแล้ว เฮ้ยไม่รอหรอกเว้ย รอเขาก่อน เร็วๆหน่อยบ๊ายบายกลับมาแล้วค่ะตัวเองคุยกัน
เฮ้ย
อ้าว
เออตามอยู่
เฮ้ยนี่กับแชมป์ไม่กลับหรอ
อ๋อยังหรอกเดี๋ยวทำรายงานก่อนแป๊บนึง
เอองั้นโชคดีเด้อพรุ่งนี้เจอกัน
เออ
เร็ว แม่รอทำหน้า
ให้มาตัดต่อรูปกันดีกว่าวะ
เราจะตัดต่อรูปใครพี่
กูว่ากูจะตัดต่อรูปไอ้ หัวหน้าห้องไอ้คนที่มันอ้วนๆนะเฮ้ย
แล้วมึงจะตัดต่อรูปอะไรอ่ะ
กูว่ากูจะทำเป็นรูปโอ่งเว้ยแล้วก็
มีลายมังกรหรือเปล่า
หาลายมังกรใส่ แม่งแต่หา ลายมังกรมันอยู่เว็บไหนวะ
มึงก็พิมพ์หา Google ดิ
เฮ้ยเธอ มาดูรูปอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อะไร
นี่ โอ่งอะไรไม่รู้ใหญ่ใหญ่ดำดำ
ลูกเขาใช่ไหม
ไม่นี่
ไม่เป็นไรหรอก ขำๆใช่ไหม
โอ้ยแกล้งเล่นเฉย
ไม่เป็นไร มานี่เพื่อนรักเธอรู้ไหมว่าคุณอังคณาน่ะรู้แล้วว่าเธอจะตัดต่อภาพเพื่อน
ตัดต่ออะไรใครตัดต่อ
อะไรเฟซบุ๊กรู้ไหมล่ะบอกว่ามันถึงสิทธิมันเลิศสิทธิเพื่อน
แกล้งเล่นเฉยๆแค่แกล้งเล่นเฉยๆ
จะแก้ไขอาจารย์ของพบเธอด้วยแหละระวังโดนด่าด้วยแหละวันนี้
เตรียมตัวเตรียมใจ
ไม่แค่แกล้งเล่น
เตรียมตัวเตรียมใจเลยไม่รู้บางที
โอ้หยอกกันเล่น
อาจจะโดนข้ามผักก็ได้เป็นล้านเป็นแสนอาจารย์เรียกพบด้วยแหละ
ไม่ เป็นความ
เฮ้ยใจเย็น
อะไรอ่ะทำไมเศร้าจัง ซีเรียสดิ ซีเรียสเรื่องนั้นใช่ไหม โอ้ยวันนั้นก็แค่ล้อเล่นเฉยๆแต่ว่าครูก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ครูบอกว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิเพื่อนไม่ควรทำ
ไม่ก็แค่หยอกเล่นเฉย
ใช่อยู่แต่ว่าเพื่อนก็แบบรู้สึกไม่ดีใช่ไหมล่ะก็ไม่ควรทำที่จริงมันก็ผิดกฎหมายนะมันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลทีหลังก็ไม่ต้องทำอีกนะเขาก็ไม่มีใครว่าเพื่อนหรอกก็แค่ครั้งแรกไม่เป็นไร
ๆก็ได้ แต่ก็ไม่รับปากนะว่าจะเลิกแกล้ง
เออตายซะ
ค่ะสำหรับเรื่องที่จบไปนะคะก็คือเรื่องไม่ควรเลยนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่เพื่อนๆแกล้งกันนะคะอาจจะแกล้งกัน แบบไม่เหมาะสมนะคะก็ซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะคะการที่เราจะแกล้งกันได้นี่ก็ต้องแกล้งได้ใช่ไหมคะคุณนา ค่ะ ก็แกล้งได้นะคะแต่ก็ต้องดูความเหมาะสมด้วยว่ามันละเมิดสิทธิของผู้อื่นหรือเปล่านะคะ
จากการแสดงเมื่อครู่นะคะ เป็นการบอกว่า สิทธิมนุษยชนเป็นสิ่งที่ไม่ควรก้าวก่ายซึ่งกันและกัน สิทธิ มนุษยชนหมายถึงการเคารพในสิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคแต่ละบุคคลที่ได้รับการคุ้มครองจากรัฐและกฎหมายไทย ซึ่งจะเน้นหลักการคือเคารพในสิทธิและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษยชน ซึ่งเราควรจะเรียนรู้ไว้เพื่อไม่ให้ผู้อื่นมาละเมิดสิทธิของตน และเพื่อไม่ให้ตนไปละเมิดสิทธิของผู้อื่น
ค่ะสำหรับการแสดงที่จบไปเมื่อกี้นะคะก็คือเรื่องไม่ควรเลยนี้เป็นการแสดงที่เพื่อนๆแกล้งกันนะคะอาจจะไม่เหมาะสมคือ เราในประเทศไทยเราก็มีสิทธิเสรีภาพนะคะก็คือเพื่อนที่ผู้เสียหายก็สามารถฟ้องร้องได้นะคะ การที่แกล้งเพื่อนนี่ก็สามารถแกล้งได้ใช่ไหมคะคุณนาแต่ว่าการแกล้งต้องดูความเหมาะสมด้วยว่ามันละเมิดสิทธิของผู้อื่นหรือไม่นะคะดังนั้นพวกเรานะคะก็ขอฝากเพื่อนๆว่าไม่ควรที่จะไปละเมิดสิทธิของคนอื่นนะคะโดยการศึกษาถึงสิทธิและเสรีภาพของตนเองนะคะแล้วก็ ไม่ไปละเมิดสิทธิของคนอื่นนะคะ
ทำไมช่วงนี้งานเยอะจังเลยวะ
มันก็น่าเบื่อก็จริงแต่ว่างานพวกเรามันเยอะเกินไปว่ะ
ก็รู้นะว่าอย่าแกล้งคน
อะไรอ่ะ จบแล้ว